เคยได้ยินไหมครับเวลาที่นั่งเครื่องบินไประยะทางไกลๆ มีคนจะคอยบอกเราว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆ ขยับตัวบ่อยๆ ทำกายบริหารบ้าง ขยับข้อเท้าบ้าง แล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่อป้องกันภาวะที่เรียกว่า Economy Class Syndrome มันเกิดขึ้นได้จริงไหม แล้วมันป้องกันได้จริงหรือเปล่า เราเจอได้บ่อยไหม และใช่ครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้
Living Well Podcast ที่อยากให้คุณมีสุขภาพดีไปด้วยกัน
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์บรรเจิด ประดิษฐ์สุขถาวร ศัลยแพทย์ด้านหลอดเลือด และอุบัติเหตุ โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของ Economy Class Syndrome ครับ หรือว่า Traveler Thrombosis ทั้งสองอันนี้เนี่ยเป็นชื่อเล่นของภาวะที่เรียกว่า Deep Vein Thrombosis ครับ ก็คือภาวะที่เกิดหลอดเลือดดำอุดตันในคนที่เดินทางนั่นเองครับ ภาวะนี้เนี่ยเราพบตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ โดยมีคุณหมอที่เดินทางจากเวเนซุเอลาเดินทางไปเมืองบอสตันที่สหรัฐอเมริกาครับ ในระหว่างเดินทางก็พบว่ามีลิ่มเลือดอุดตันเกิดขึ้นครับ แล้วในปีถัดมาเนี่ยเราก็พบภาวะนี้เรื่อยๆครับ เนื่องจากอุตสาหกรรมการบินที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เราได้เรียกชื่อเล่นมันว่าเป็น Economy Class Syndrome ครับ หรือโรคของชั้นประหยัดนั่นเองครับ แต่ไม่ได้แปลว่าโรคนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเฉพาะการเดินทางในชั้นประหยัดนะครับ การเดินทางในชั้น Business Class หรือชั้นธุรกิจหรือชั้นหนึ่งก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันครับ แล้วก็เกิดขึ้นแม้กระทั่งในการเดินทางบนบกครับ นั่งรถระยะทางไกลๆก็เกิดขึ้นได้ครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าแล้วลิ่มเลือดเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับในหลอดเลือดดำ อันดับแรกผมต้องขอแยกก่อนนะครับว่าลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นภาวะนี้เนี่ยเป็นลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นในหลอดเลือดดำครับ ไม่ใช่หลอดเลือดแดง ไม่ได้สัมพันธ์โดยตรงกับการเกิดลิ่มเลือดในหัวใจหรือว่าในหลอดเลือดสมองนะครับ แต่ว่าเป็นลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นที่ขาครับ แล้วก็อันตรายของมันคือเมื่อเกิดลิ่มเลือดที่ขาแล้วมีการหลุดไปที่ปอดได้ครับ ทำให้เกิดการหายใจที่มีปัญหาได้ และในที่สุดผู้ป่วยเสียชีวิตจากภาวะนี้ได้ครับ พอฟังถึงตรงนี้คุณผู้ฟังคงจะมีคำถามใช่ไหมครับว่าอยู่ดีๆร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดลิ่มเลือดขึ้นมาได้ยังไง โดยทั่วไปแล้วร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีระบบป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอยู่แล้วครับ อยู่ในภาวะสมดุลก็คือเลือดไหลเวียนได้เป็นภาวะปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัจจัยมาเกี่ยวข้องครับ เช่นร่างกายเรามีอายุมากขึ้น ตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็มีโอกาสเกิดลิ่มเลือดมากขึ้นครับ หรือบางทีอาจจะมีภาวะทางพันธุกรรมอยู่แล้ว ซึ่งเรามักจะพบในประวัติครอบครัวครับว่ามีการเกิดลิ่มเลือดในครอบครัวมาก่อน รวมถึงแม้กระทั่งอาจจะเกิดลิ่มเลือดในตัวผู้ป่วยเองมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ นอกจากนั้นแล้วอาจจะรวมถึงปัจจัยบางอย่างครับ เช่น ป่วยด้วยภาวะเป็นโรคมะเร็ง รับการผ่าตัดมา ก็อาจจะทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดผิดปกติได้ครับ รวมถึงการได้รับยาบางอย่าง เช่น ยาในกลุ่มยาคุมกำเนิด ยาสเตียรอยด์ โดยในภาวะปกติแล้วเนี่ยร่างกายเราอยู่ในภาวะสมดุลครับ จะมีการควบคุมการเกิดลิ่มเลือดให้เลือดไหลเวียนได้เป็นปกติดี แต่คราวนี้เมื่อมีการทำงานผิดปกติไปโดยมีกลไกสามอย่างครับ ก็คือการที่เลือดมีการคั่งอยู่บริเวณใดบริเวณหนึ่งเป็นระยะเวลานานๆ การเกิดการบาดเจ็บของหลอดเลือดนะครับ รวมไปถึงการที่ร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงไป ทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดได้ง่ายกว่าปกติ ทั้งสามปัจจัยนี้ร่วมกันเนี่ยทำให้เกิดลิ่มเลือดได้ครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้เกิดลิ่มเลือดง่ายขึ้นครับ และคราวนี้การเกิดลิ่มเลือดที่ง่ายขึ้นมันเกี่ยวอะไรกับการเดินทางนะครับ เราพบว่าเวลานั่งเครื่องบินไปนานๆเนี่ยร่างกายมีการขยับตัวน้อยครับ นั่งอยู่กับที่นานๆเลือดไหลเวียนได้น้อยลง แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่จะเกิดขึ้นนะครับ เขาบอกว่าเกิน สี่ ชั่วโมงขึ้นไปครับ ถ้าเรานั่งเครื่องบินเป็นระยะเวลานานเกิน สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็มีโอกาสเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ง่ายขึ้นครับ แล้วถามว่า สี่ ชั่วโมงเนี้ยมันยาวขนาดไหนนะครับ เทียบง่ายๆก็คงจะเป็นจากกรุงเทพไปอินเดีย ไปที่เซี่ยงไฮ้ของจีนทางตอนเหนือ ไปไกลเกินฟิลิปปินส์หรือว่าไปไกลเกินบาหลีครับ ถ้าระยะทางไกลเกินนี้เนี่ยเราคร่าวๆได้ว่าเกิน สี่ ชั่วโมงแล้วครับ เพราะฉะนั้นคงไม่ต้องลังเลว่าถ้าไปยุโรปหรือว่าไปออสเตรเลียก็คงจะเกินอยู่แล้วครับ ซึ่งระยะเวลานั่งเครื่องบินที่นานเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยเราพบว่าผู้ป่วยมักจะเกิดการอุดตันของหลอดเลือดได้ในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังการเดินทางครับ แต่ว่าในการมีอาการเนี่ยอาจจะพบได้หลังจากนั้นครับ ซึ่งอาการที่มาเนี่ยอาจจะมาได้ตั้งแต่การมีขาบวม มีการอักเสบของหลอดเลือดดำที่เป็นรอยแดงตามแนวหลอดเลือดครับ รวมไปถึงเมื่อเวลาหลุดไปปอดแล้วมีการหายใจผิดปกติอย่างที่บอกครับ ซึ่งถ้ามีข้อสงสัยนะครับไม่แน่ใจควรปรึกษาแพทย์ครับ ซึ่งแพทย์ก็จะทำการตรวจร่างกาย ตรวจเลือด หรืออาจจะตรวจอัลตราซาวด์หลอดเลือดดำครับ เพื่อยืนยันว่ามีภาวะของหลอดเลือดดำอุดตันหรือเปล่า ซึ่งถ้ามีก็ทำการรักษานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดเป็นระยะเวลาประมาณ สาม เดือนขึ้นไป ร่วมกับการพิจารณาใส่ถุงน่องเพื่อลดอาการบวมของขาครับ แต่อย่างที่เราได้คุยกันแล้วครับว่าภาวะนี้ป้องกันได้ครับ การป้องกันอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่การสวมถุงน่องปรับความดันที่ขานะครับ การดื่มน้ำบ่อยๆบนเครื่องบินเพื่อลดการขาดน้ำ เพราะอย่างที่เราทราบแล้วว่าการขาดน้ำเนี่ยทำให้เลือดข้นขึ้นครับ มันจับตัวเป็นก้อนง่ายขึ้น การขยับแข้งขยับขาก็ช่วยได้นะครับ ทำการบริหารบนเครื่องบินทำให้กล้ามเนื้อมีการขยับตัวครับ มันจะทำให้เลือดมีการไหลเวียนดีขึ้น มีการรีดเลือดกลับเข้าหัวใจได้มากขึ้น ลดการคั่งของหลอดเลือด และก็ลดการเกิดหลอดเลือดอุดตันได้ครับ และคำถามที่พบได้บ่อยคือ แล้วแอลกอฮอล์ล่ะมันเกี่ยวอะไรด้วยนะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยเกี่ยวสำคัญเลยครับ ตรงที่ว่าเวลาที่เราดื่มแอลกอฮอล์บนเครื่องบินเนี่ยจะเกิดการขับปัสสาวะครับ ซึ่งเป็นฤทธิ์หนึ่งของแอลกอฮอล์ครับ แล้วอากาศบนเครื่องบินเนี่ยเราเข้าใจว่าแห้งอยู่แล้วครับ เมื่อรวมกับการขาดน้ำจากการขับปัสสาวะออกไปเยอะเลยเนี่ยทำให้เลือดข้นขึ้นครับ แล้วก็เกิดหลอดเลือดดำอุดตันได้ง่ายขึ้นครับ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยครับ การดูแลตัวเองเบื้องต้นก็คือการดื่มน้ำเยอะๆ ทำการบริหาร ลดการดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างนั่งเครื่องบินครับ รวมถึงการหลีกเลี่ยงการนั่งทับขาไขว่ห้างเป็นระยะเวลานานๆบนเครื่องบินด้วยครับ แต่ถ้าไม่แน่ใจนะครับ อาจจะมีการป้องกันที่มากกว่านั้นครับ เช่นการสวมถุงน่องรัด ปรับความดันที่ขา รวมถึงการรับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด ซึ่งกรณีนี้ผมคิดว่าอาจต้องแยกเป็นรายๆไปครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับโรคภาวะหลอดเลือดดำอุดตันในระหว่างการเดินทาง หรือว่า Economy Class Syndrome นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะพบได้ไม่บ่อย แต่ว่าเป็นโรคที่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ครับ และที่สำคัญมันป้องกันได้ครับ ถ้ามีข้อไม่แน่ใจสามารถพบแพทย์เพื่อปรึกษาแนวทางการป้องกันการเกิดภาวะนี้ระหว่างเดินทางได้ครับ เพราะเราอยากให้คุณมีสุขภาพดีไปด้วยกัน ขอบคุณครับ
ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลสุขภาพเชิงลึกแบบเน้นๆ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อที่คุณจะได้มีสุขภาพดีไปด้วยกัน